ທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກໆທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ດຽວມື້ນີ້ຂ້ອຍກໍມາບ້ານບຶງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຊ່ອຍແມ່ນະ ມາຊ່ອຍແມ່ມັດເຂົ້າ ຖືວ່າເພິ່ນກ່ຽວແລ້ວ ແລ້ວຍັງແຕ່ມັດນະ ມັດເຂົ້າ ຫົນເຂົ້າມື້ນີ້ນະ ຫົນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ປັ່ນເຂົ້ານະມື້ນີ້ນະ. ໄດ້ຍິນວ່າເພິ່ນຈັບໝູໂຕໜຶ່ງ ວ່າໝູນ້ອຍໂຕໜຶ່ງນະມື້ນີ້ນະ. ພາດຽວມາ ໂອ້ຍ ແຊວໆນະ ແລ້ວກໍລະຫວ່າງພີ່ນ້ອງມາຊ່ອຍເດ້. ຕິດຕາມຊົມເພິ່ນເວີຍພີ່ນ້ອງ. ເວົ້າດັງໆ ເອົາ ເວົ້າຈຳດີ ນົບພ້ອມລະ.
ນີ້ລະ ມື້
ນົບພ້ອມ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ວັນນີ້ມາກິນປາຖື ວັນນີ້ມາຫົນເຂົ້ານຳພູມີເດີ ປ້າລຸງເອີຍນະ.
ໂອ້ ຫຼານສາວຂ້ອຍເປັນຕາແພງນະພີ່ນ້ອງ ສາວພູມີ ສາວພູມີ ບ່າວແມ່ນນີ້ ສາວພອນພ້ອມວ່າມື້ນີ້ນະ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ເຂົ້ານີ້ ໂອ້ ບັນຍາກາດກໍຮົ່ມໆນະ. ນີ້ ແມ່ມາຕາມຫຼັງໄດ້ຂອງດີແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ໂອ້ ເພິ່ນໄດ້ນ້ອງໂງ່ນະ ນ້ອງໂງ່. ໂອ້ ເພິ່ນໄດ້ນ້ອງໂງ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີຫຼາຍປານເລີນະ ມີຊ້ຳນ້ອງຄວາຍ. ວັນນີ້ຊິດັງໄຟຕົ້ມນ້ອງໂງ່ກ່ອນ. ໂອ້ ອີຫຼ້າເຄີຍກິນບໍ່ນ້ອງໂງ່ກະ? ຮະ? ເຄີຍບໍ່? ກິນ ກິນບໍ່? ເພິ່ນໜ້າມອງກັນເນາະ. ຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ລົງໄປມັດເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້. ຂອງເຂົ້າກໍເຮົາຫົນຂຶ້ນມາສ່ວນໃດສ່ວນໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າໜ້າບຶງນະ ໜ້າບຶງເຊີເຂົ້າງັນແລ້ວລ້າຫຼັງໝູ່ເລີຍ. ວັນນີ້ຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ເອົາເຕາະມັດເຂົ້າ ກໍມັດແລ້ວ ແລ້ວເຮົາຊິໄດ້ເອົາລົດໄຖຫົນເລີຍນະ. ຖືວ່າທີມງານທັງໄອ້ນ້ອງເຮົາລົງໄປຫົນລະ ລົງໄປມັດແລ້ວຫຼາຍຄົນນະ. ນ້ອງຊາຍກໍມາແຕ່ສະຫວັນໄດ້ມື້ນີ້ນະ ມາແຕ່ໄປຮຽນນະ ມາຊ່ອຍດຽວ ແລ້ວກໍຫຼາຍຄົນມາຊ່ອຍນະ ສາມສີ່ຄົນ. ເວັບໄທລະ.
ถ่ายแล้วได้
มัดเข้าเยี่ยมที่โตพี่น้องเอ้ย มัดแล้วหนแล้วก็ปั้นเลยนะเหมือน เอาแล้ว
รอบเมาบ่
เอา
มัด
เฮาละมิดลานเฮา เฮาบิดอีลานนะเฮาขอโทษเฮาได้บิดลานนะ เฮาได้บิดลาน เฮา ไม่ได้ทำบ่เฮาไม่ได้ทำเถอะ ก็ไปอยู่แต่ที่เขาจะต้องไปแจกยังมันเจ็บดีอะไรถามตะมูนะหนาวเลย หนาวหนาวหนาว
เห็นกับโตใจบ่เห็นแตะมอนี่ แม่เห็นแตะมอนี่เห็นบ่ นี่เอาน้องโง่แล้วก็ทุกคนเลย จะเต็มหม้อ น้ำมัน <laughs> อ๋อก็คือนี่ก็ล่ะอันนี้ปั่นนะ บันทึกไว้ก่อนก่อนนะฮะ บันทึกไว้แล้วไอ้ล่าเขาก็คือนี่ไปยกระลนนี่เห็นบ่ เห็นบ่ไอ้น่ะ บันทึกไว้
โอ้ยมีกระเฮมาละ พกน้อยพกน้อย กองน้ำกับป้าเจ๊เฮ้ย กองเลย กองเลยไหลใช่ไหมล่ะ น้ำโหนมันไหลอะ น้องควายจะได้ลายจ้ะ ฮ้อน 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 อยู่คันหน้านี่ พัดแง่หน้านะ หน้าคันหน้านะ ตะวันโง่
สอยพอดี
เฮ็ดจ้า
บอกอ่ะ
กินกับข้าวเจอๆ ละหำ
น้ำลายพอดีแล้วเนาะ เพื่อสูตรอะ
ปีละสูตร
ผมขี้หมู ผมมีหมู เด้อ เด้อ
หลายเจ้านะ หลายเฮานะ
น่าแต่กระโน่เถอะ
โน่ 500 500 โล
มาแล้วเฮามีที่นี่พี่เราหุ้นละล้านนะ
มาได้มีขึ้นได้
ตื่นได้นะ
จูยืม เอาของอีลาเป็นแบบพิเศษอันนั้นนะ เขานั้นได้เขาใช้
ย่าแล้วบ่จะเอาเข้าขึ้นจางเลย
ย่าแล้ว
มีที่ย่านะ
อ๋อ แต่พี่เลิน ผู้บ่ได้เฮ็ดเวียกมากินก่อนละเลยนะ โอ้โห ผู้บ่ได้เฮ็ดเวียกกินก่อนละ
อย่าไปลงก็ย่านะ แม่แดงเข้านะ เข้าหอน
มาแม่นเด้ สาวผู้มี
หลายคนก็เต็ม
โอ้ เฮ็ดสองผ้าเลยมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย สรุปนะมื้อนี้
สิอ่อนตัวนี้นะ
สรุป
เอาที่เข้าเลย
หน้าสุดท้ายมื้อนี้นะ หน้าบึง โอ้ อาหารการกินก็หลาย มีแกงหน่อไม้พร้อม
ย้ำมาพี่ ย้ำมาพี่ ย้ำมาพี่
สาบ่นะ สาน้องโง่อีก บ่ แต่สาน้องโง่ก็มีพี่น้อง
สาหมู
สาหมูอีก บ่ หลายเลย มาอีหล่ามา แดงมา มีเยอะละ อิ่มละ นี่ อยู่หม้อก็ยังอยู่นะ ยังหลายอยู่ อีหล่า ภูมิเอ้ย ภูมิ อีหล่ากินเพิ่นนะ แกงหน่อไม้ มีเผ็ดบ่
แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่ แซ่บอร่อย
จำดู
เอาบูนะ จำเบอร์กับบัวจะเกิน
โอ้ กินแกงหน่อไม้ก็ได้
ชูดรถนี่ นี่แม่นชูดรถ กินแกงหน่อไม้เสร็จเยอะ
กาหมูเพื่อกะกาเพื่อกินแกงหน่อไม้
จงเด้อ ต้มน้องโง่นะ จงเด้อ โอ้ นี่มีลาบเลือดพร้อม ต้มน้องโง่อีก สองวง สองวง วงหนึ่งอยู่เทิง วงหนึ่งอยู่ลุ่ม กินข้าวแข่งแดดอีก อะไร
หลายน่ากินวะเนาะ
มีแข่งแดด ใช่นกออกมา
จัง
จะได้กินซ้ำ
กินตัวนึง
น้องขึ้นมา
น้ำมันก็มีน้ำไว้ก็เลยได้มันอยู่น้ำน้ำ
เดี๋ยวได้สามีหน้า
ตอนนี้กำลังจะได้กินข้าวอิ่มกับพอเดี๋ยวนอนพักผ่อนจังน้อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังมีเมนูอีกได้ต่อไปเลยต้มข้าวเป๊ะต่ออีก แต่ว่า กินข้าวเป๊ะอีกเพื่อเฮาก็สิได้ลงหนข้าวนะรอท่าหงปั้นพี่น้องเอ้ยหงปั้นเท่าได้มา นี่เดี๋ยวพรมันกำลังจะต้มข้าวเป๊ะพี่น้องเอ้ย เอ้ข้าวเป๊ะเส้นซื้อมาตลาด ตำบ่เลย
ตำกระเทียม
กระเทียม
กระเทียมก็มะขีด แต่ไม่ทันได้ตำเลย <laughs> แต่ไม่ทันได้ตำ
อ้าว น้ำหม้อข้าวเป๊ะ เสื้อหัวข่า ใบขี้หูดเด้ กระดูกหมูน้อยนะวะ
น้อย
แม่โคบ่ได้เฮ็ดกินแซ่บได้แม่ค้าขายข้าวปุ้นแล้วนี่นะ
งานปุ้นอ่ะ
แม่ค้าขายข้าวปุ้นขายขนมจีนนะขายข้าวปุ้นว่ะข้าวปุ้นแซ่บได้
นี่เลยเดี๋ยวนี้นะ เอาไปลงกัน เอาไปลงหม้อกันแล้วแหละ
นี่โอ้ แม่นเต็มหม้อพอ หม้อน้อยบ่เนาะ โอ้พอดีเลย ອັດປຶບ ແລ້ວ
ໃສ່ຕິງລິງ.
ນີ້ ໝໍ້ເຂົ້າເປະກໍສຸກແລ້ວ ປຸງຮຽບຮ້ອຍ. ມັນຊິໂຮຍຜັກໂບຫອມໆໃສ່ບັດນີ້ ໂທ້ ໂທ້ ຍັງແຕ່ຈຽວກະທຽມເສີບບັດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຫອມແລ້ວໄດ໋ ຄືແລ້ວ ຄືແລ້ວ ພໍເຮັດຂາຍແລ້ວ.
ຄືແລ້ວຫວາ?
ແມ່ຄ້າກໍຄືແລ້ວ. ເສີບແລ້ວ ພ້ອມເສີບແລ້ວບັດນີ້. ໂອ້ ຫອມເລີຍ. ອັນນີ້ຈຽວມະຂິດບໍ່ນີ້? ໂອ້ ຈຽວມະຂິດກັບກະທຽມເຮົາດຽວເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພີ່ມມັກເຜັດຕັກເສີນະໂຕນີ້ນະ.
ໂອ້ຍ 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 ໂອ້ຍ.
ມີຢູ່ທາງຫຼັງ ແມງຕັບເຕົ່າອ້ອມຢູ່ທາງຫຼັງ.
ຫຳນ້ອຍກິນແລ້ວແຊບບໍ່ຫຳນ້ອຍ? ແຊບ. ໂອ້ ຕັກໃຫ້ບໍ່ມີໂບ່ງ <laughs> ໂບ່ງໃຫ້ແດ່. ເດ້ ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່ຫຳນ້ອຍ? ຕັກດູຫັ້ນ ຕັກດູ.
ຄ່ອຍແກະ
ແມ່ກິນໄດ້ ຫົວຈະມອງໄດ້. ອ່ະ ກິນແລ້ວນະ ອັນນີ້ມີນະ.
ແມ່ນກິນແລ້ວ. ຜູ້ມີເດ້ບັດນີ້ ຜູ້ມີແກັບກັບ ຜູ້ມີກິນເດ້ບັດນີ້. ອາປະ ຄັບ
ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່?
ແຊບບໍ່?
ນີ້ນີ້
ກິນສະໝອງກໍ
ນີ້ ເອັດເປັນອັນນີ້ນະ
ນີ້ນະ.
ນີ້ແມ່ນປາດໝົດສະໝອງ.
ຊວນ FC ມາເດີ ກິນກາເປະບັດນີ້.
ກິນກາເປະນຳຂ້ອຍເດີ.
ໄມ່
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ. ນີ້ ນີ້ ນີ້. ກິນ ຂຶ້ນມາກິນ. ຫ້າມໄດ້ກິນນ້ຳບໍ່?
ຕັກດູ. ໂອ້ ກິນຜູ້ດຽວກໍໄດ້. ແຊບບໍ່? ນີ້ໝົດລະ ນີ້ໝົດແລ້ວກໍຕື່ມອີກ ເຮີ້ຍ ປາເທາະຕື່ມໃຫ້ອີກ.
ເອົາຊິ.
ແຊບບໍ່ກະເປະນະ.
ໂອ້ ເກັ່ງນີ້ ຕັກຢູ່ຜູ້ດຽວກໍໄດ້ລະເນາະ. ໂອ້ ເອົາໝູ່ກະເຢ້ຍໝົດລະ. ໂອ້ຍ ເຮແລ້ວ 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 ເຮແລ້ວ. ວ້າ
ໝົດລະ.
ຈະຕົກປ່ອງລະ. ໂອ້ ກໍຢ່າຕົກເຮີ້ຍ. ໂອ້ຍ ຢ່າໂທອີກ.
<laughs> หย่อถ้วยพร้อมมานี่
<laughs> ยกถ้วยโลด
โธ่ ปลากระปุยกระปุย
แกงเห็ด
โอ้ แขนด้วยล่ะ
มันหมดนะกะ แซ่บ
ๆ โอ้ หมดอีหล่า หมดเอ็มฮ้อย อิ่มบ่ เฮ้อ อิ่มบ่ล่ะ ผู้มี อิ่มแล้วบ่
อิ่ม
โอ้ อิ่มแล้วบัดนี้ มากินน้ำเด้อบัดนี้เด้อ อ๋อ โน่ อ๋อ เอาแล้วอีป้าอีก
เผ็ดเด้อ นี่ได้ เผ็ดได้ เผ็ดกินได้บ่ จิ้มพร้อม
อย่าถามนะ
เอาอีบ่ อีป้าเอา ไหนนี่
นี่ หลังจากกินข้าวยากก็พอเดียวกินข้าวเป๊ะพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ กินข้าวเป๊ะแล้วก็ลงไปหนข้าว หนข้าวแล้วก็ท่าพอดีหงปั่นมานะ อีหล่าน้อยผู้มีหมดสองถ้วยละ โอ้ย กินเก่งขนาด โอ้โห รูป รูป โลด โอ้ โต แซ่บบ่ล่ะ แซ่บ <laughs> ว่ามีได้เต็มปากละ โอ้โห จุ่มอยู่ทางผู้ ป้า อยู่ผู้คือโหจุ่มแท้บัดนี้ ยามกินแล้วก็มีป้ามีออเลยแต่ละคนนะ <laughs> ไปเลย กินผักอีก อีหล่ากะ โอ้ กินผักก็ได้ ฮ่า เฮละฮ่า <laughs> มีฮุบก็ย่าทิม เออ กวาดลงฮะ เออ ถือไอ้กิ่งเด้อ
ปุกไอ้กิ่ง
กินเถิด กินเถิดบัดนี้
ไม่มีไอ้กิ่ง
เชื่อผัก กินละผักนะ กินละ
นี่ผักน่ะ มาเข้าโคกนะ
ว้า แซ่บ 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 หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้ว กินข้าวเป๊ะพักผ่อนจักเล็กจักน้อยแล้วก็พอดีลงมาหนข้าวแล้วพี่น้องบัดนี้นะ แต่ว่าหนข้าวก็เอารถไถแก่เอาเลยนะ รถไถก็ใส่ตีนเหล็กเลย ตีนยางลงไม่ได้เพราะมันน้ำ เป็นน้ำเป็นขี้ตมนะ มันอยู่แคมบึง ใส่ตีนเหล็กเลยนะ สะพอนเพิ่นลงก่อนเลยครับ
ไหนก็มันไป บึ้ม ตกอีกละ
นี่แล้วเรียบร้อยหนเข้าครับพี่น้องเอ้ย ถือว่าไอ้รถหนึ่งว่าหนก้อนแล้วตอนเช้านะได้หลายเติบแล้ว แบะน้ำผู้แบะน้ำกับแบะน้ำมันนี่ก็รอท่าแต่ห้องปั้นมาฮอดแล้วมันเนี่ยห้องปั้นมาฮอดแล้วก็มันลุยเลยมัน
ล่นมาแล้วแถวนี้ ล่นไหวเขา หมดแล้ว
หมดแล้ว นี่ ขนแล้วก็ได้กองใหญ่เติบได้พี่น้องเอ้ย ถือว่าประมาณอยู่ ได้อยู่ประมาณ 60 ปลายสอบ
เกยแม่นบ่
ประมาณสูงไว้นะ
ประมาณนั้น
ประมาณสูงไว้ 60 ปลายสอบ ถ้าว่าปีผ่านมาได้ 70 นะ ปีนี้น้ำท่วมแหละ สิประมาณ 60 หรือว่า 50 ว่านี้ละ
70 บ่ ปีกายนี่ฮอดได้
ฮะ
ฮอดได้
ปีกายเท่าไหร่
ฮอด 70 ไปนอนไล่ ปีได้อันนี้แล้วนะ 70 80 ปีกายได้เท่าไหร่ 40 50 ประมาณนี้
ปีนี้ได้ 50 ซะ
ปีตอนมันตายนะกะ ได้เท่าไหร่ 20 ปลายสอบ
ได้แล้ว 50 ปีนี้
70 เอ้า หอยนี่ของแถมนี่
ตอนนี้ก็ถือว่าเข้าห้องคนแล้ว แต่เฮิงเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็รอท่าโฮงปั่นอยู่ โฮงปั่นก็จักสิมาฮอดค่ำส่ำเลยดอกมื้อนี้นะ อันนั้นก็ถือว่าถ้าว่าโฮงปั่นมาพี่ค่ำก็ข้อยก็สิได้ถ่ายให้พี่ให้น้องติดตามรับชมอีกพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าโฮงปั่นมาค่ำแล้วข้อยก็สิขอฝากไว้เพียงส่ำนี้นะ